ก่อนที่เราจะฝึกต่อขนตาบนหัวหุ่น เรามาฝึกการวางมือที่ถูกต้องก่อนนะคะ ทวิสเซอร์คีบขนตาตัวนี้ให้ใช้ข้างที่เราถนัดนะคะ ถนัดข้างขวาให้จับข้างขวา ถนัดข้างซ้ายให้จับข้างซ้ายนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นทวิสเซอร์แหวกขนตานะคะ ให้ใช้มือข้างที่เราไม่ถนัดจับนะคะ การใช้ทวิสเซอร์แหวกขนตาเราก็จะวางบนหน้าผากลักษณะนี้นะคะ โดยการที่ใช้นิ้วก้อยนิ้วนางแตะบนหน้าผากลูกค้าเบาๆนะคะ ลักษณะนี้นะ ส่วนทวิสเซอร์คีบขนตานะคะ เราก็จะวางลักษณะนี้นะคะ โดยที่ใช้นิ้วนางกับนิ้วก้อยวางบนหน้าผากของลูกค้านะคะ แล้วก็นิ้วโป้งนิ้วชี้ นิ้วกลาง control ทวิสเซอร์นะคะ พยายามฝึกวางมือแบบนี้ให้ถนัดก่อนนะคะ ถ้าไม่ถนัดให้ปรับองศามือให้ปรับทวิสเซอร์นะคะ ให้หาท่าที่ตัวเองถนัดมากที่สุดนะคะ เพราะว่าบางท่านน่ะมือเล็กมือใหญ่แขนสั้นแขนยาวองศาการจับทิศทางมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ให้วางลักษณะเดียวกันเลย